สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาแนะนำให้รู้จักบอนอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกระแสที่มาแรงเลยขณะนี้นะคะเนาะ บางคนอาจจะมีบางคนอาจจะ มีแล้วแต่ไม่รู้จักชื่อนะคะนะวันนี้พี่กันตรีจะพามารู้จักบอนที่กำลังมาแรงแล้วก็ราคาสูงเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ บอนนี้ชื่อว่าม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆนะ ใบของมันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงอมชมพูนะคะ ถ้าเขาได้แดดมากเท่าไหร่ใบเขายิ่งจะเป็นสีม่วงมากกว่านี้นะคะ เนาะอันนี้เป็นก็เรียกม่วงมงคลนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะนะอันนี้ก็เพิ่งได้น้องมานะคะเพิ่งได้มานะ ม่วงมงคลนะคะอันนี้ใบเขา นะลักษณะของ เส้นใบนะคะกระดูกเขาจะเป็น สีออกชมพูนะคะอยู่ในร่มจะเป็นสีชมพูถ้า ได้รับแดดนะคะได้รับแดดเพียงพอเนี่ยใบเขาก็จะออกสีม่วงทั้งใบเลยนะคะ นะเขาเรียกว่าม่วงมงคลนะคะ เส้นใบก็จะเป็นสีชมพูอมม่วง นะคะ นะอันนี้คือม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะ นี่คือใบของเขาลองมาดูนะใบสวยมากเลยนะคะ ถ้าเขาได้รับแดดเต็มที่ก็จะเป็นสีม่วงนะคะอันนี้ก็ยังออกชมพูอยู่นะคะ นะถ้ากัดสีจริงๆแล้วคือเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นบอน ทรงเตี้ยนะคะ ไม่สูงนะคะลักษณะจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้ นะเป็นบอนลักษณะไม่สูงนะคะจะเตี้ยๆไม่เหมือนบอนอย่างอื่นนะคะเรามาดูก้านใบเขานะ ก้านใบเป็นสีขาวสีเขียวนะคะเพื่อนๆวันนี้เราได้มา3ใบกับอีก1หลอดนะคะเดี๋ยวหลอดนี้ก็ น่าจะแตกเป็นใบ ไม่กี่วันนะคะเนาะ ม่วงมงคล นะคะซึ่ง มีความเชื่อว่าถ้าใครได้มาไว้ครอบครองแล้วก็จะเป็นมงคลนะคะ จะเป็นสิริมงคลกับเจ้าของบ้าน นะคะม่วงมงคลสีม่วงสวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าอยู่นะคะเพื่อนๆก็เลยพาเพื่อนๆมาชมบอนนะคะ ดูก้านใบจะเป็นสีขาวสีเขียวก้านใบเขาสั้นๆนะเพื่อนๆประมาณ1 คืบ ประมาณเนี้ย นะแล้วก็จะเป็นพุ่มทรงพุ่มออกมา เขาจะเป็นไม้ทรงพุ่มนะคะจะเป็นบอนทรงพุ่มก้านสั้นๆ ก้านไม่ยาวนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นเล็กพี่กันตรีได้มาอีกต้นนะอันนี้ พันธุ์เดียวกันนะคะแต่อันนี้เขาได้รับแสงแดดเพียงพอนะคะเขาก็จะออกสีม่วงเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็ม่วงมงคลเหมือนกันนะที่พี่กันตรีได้มาเนาะ เพิ่งไปรับน้องมาอยู่นะ แล้วก็อันนี้ก็ กำลังแตกหลอดนะคะกำลังมียอดนะ เป็นสีม่วงแต่เล็กๆเลยนะคะเห็นไหมเดี๋ยวพี่กันตรีให้ดูนะ ม่วงมงคล นะคะ สวยนะคะเพื่อนๆเป็นสีม่วงเลยนะคะอันนี้ ให้ดูนะเป็นสีม่วงเลยเพราะว่าเขา ได้รับแสงแดดเพียงพอนะคะใบก็จะแข็งหน่อย นะใบจะแข็งนะคะถ้าได้รับแสงเพียงพอนะคะ ให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะอันนี้ยังเด็กนะคะ ยังเด็กนะ ใบของบอนนั้นจะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศนะคะ สภาพอากาศตามกาลเวลาแล้วก็การได้รับแสงแดดเพียงพอขนาดไหนนะคะ นะนี่เห็นไหมคะเป็นสีม่วงแต่เด็กๆเลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวคลี่ให้ดูใบนะคะ ม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็โตขึ้นมาหน่อย โตขึ้นมามี3ใบกับอีก1หลอดนะคะ1หลอดเดี๋ยวก็จะแตกขึ้นมา ก็อันนี้ก็มี2ใบกับอีก1หลอดนะคะ ทีนี้เรามาดูดินนะคะดินที่เราใช้ปลูกนะคะก็จะเห็นไหมคะ อันนี้ใบไม้นะคะจะเป็นใบสำฉา เป็นใบสำฉานะคะหรือใบจามจุรีใบมะขามนะคะ แล้วก็ผสมขี้วัวแห้งเข้าไปนะเพื่อนๆที่เราใช้ปลูกนะคะจะทำให้ บอนสวยงามนะคะตามธรรมชาติเลยนะ ดินนี่สำคัญมากเลยนะคะดินต้อง ร่วนซุยดินต้องไม่แน่นนะคะน้ำต้องระบายได้ดี ก็ต้องมีใบไม้ใบหญ้านะเพื่อนๆสิ่งที่ดินชอบก็คือใบมะขาม ใบสำฉา ขี้วัวนะคะส่วนผสมที่เรามาผสมก็จะมีขี้วัวด้วย นะเพื่อนๆดูดินของเขานะ แล้วก็อาจจะมีแกบขาวสักหน่อยถ้าใครไม่มี แทนกันได้นะคะถ้าอย่างว่า ใครไม่มีกาบมะพร้าวนะกาบมะพร้าวสับ ก็ใช้แกบขาวแทนกัน จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะดินไม่แน่น ดินจะมีน้ำขังดินจะระบายน้ำได้ตลอด ส่วนของน้ำของอากาศนะคะก็จะมีส่วนทำให้ดิน ทำให้บอนของเราโตไวนะคะ โตไวแล้วสีก็จะสวยนะเพื่อนๆนะคะสีก็จะสวยประมาณนี้ นะ ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวพี่กันตรีก็คงจะให้ได้รับแสงแดดนะคะเพื่อจะให้ใบเขาออกสีม่วงนะคะ เขาเรียกว่าม่วงมงคลนะคะ แล้วอย่างที่บอกว่าด้านล่างนะคะด้านล่างนี่ก็ควรจะมีจานรองนะ จานรองทุกอันเลยนะคะอันนี้พี่กันตรีเพิ่งยกมาก็ บอนก็จะมีจานรองแบบนี้ทุกอันเลย นะคะเพื่อเขาจะได้ดูดซับน้ำไว้ตลอด นะคะจะได้ทำให้ใบของเขาสดชื่นนะคะ ต้องมีจานรองให้เขาตลอดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จานรองแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ จานรองหรือถาดรองแบบนี้นะอันนี้ก็ กำลังเด็กๆนะเดี๋ยวถ้าโตแล้วเดี๋ยวพี่กันตรีจะมาให้ดูนะคะ นะ เด็กๆอย่างเงี้ยยังเด็กอยู่นะคะกำลังอนุบาลนะเพื่อนๆยังเด็กอยู่แต่ว่าวันนี้พี่กันตรีก็จะมาแนะนำให้รู้จัก ม่วงมงคลนะคะบอนสีที่นิยมอีกตัวนึง กระแสมาแรงเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาหลักพันนะเพื่อนๆนะ หลักพันนะคะ3 ใบกับอีก1หลอดเนี่ย เป็นหลักพันนะที่ซื้อมานะคะ ซื้อมาหลักพันนะเพื่อนๆอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะใส่จานรองไว้ ใส่จานรองไว้แบบนี้เลย มีขานน้ำก็ได้นะคะมีถาดรองก็ได้ นะ ต้องใส่ไว้แบบนี้นะคะ หลายต้นที่กำลังอนุบาลอยู่นะเพื่อนๆเนาะ งามบ้างไม่งามบ้างก็ปลูกไปนะคะเรารักอะไรเราก็ ดูแลใจใส่ แล้วก็ถือว่าเป็นมงคลกับเราด้วยนะคะเราได้สิ่งนี้มานะคะเนาะ ม่วงมงคล นะคะ สมัยก่อนเยอะแยะมากเลยนะคะบอนต่างๆเนาะสมัยก่อนรุ่น คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยนะ ออกเยอะเลยฟันทิ้งเยอะแยะเลยนะคะแต่ตอนนี้กระแสของบอนถือว่ามาแรงนะคะ ใครที่ปลูกบอนจำหน่ายถือว่ามีรายได้ดีนะคะเพื่อนๆเนาะ มีรายได้ดีเพราะว่าส่วนใหญ่กระแส ความนิยมก็คือ หาทุกบ้านนะหาทุกบ้านแล้วแต่ว่าใครจะได้อะไรมา นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ม่วงมงคล นะบอนสียอดนิยมเลยนะคะ ราคาก็แพงพอสมควรนะคะเพื่อนๆ <coughs> โทษนะคะ แพงพอสมควรนะ แต่ว่าความสวยงามเนี่ยเขาสวยจริงๆนะเพื่อนๆ พามาให้ชมนะคะ อันนี้ใบเดียวนะ ใบของเขาจะใหญ่มากเลยนะคะในมือพี่กันตรีนะ ใบสวยนะคะ น้ำเนี่ยคือน้ำฝนนะคะ ฝนตกใส่ อันนี้ก็สวยใบเขาใหญ่มากเลยนะคะ ม่วงมงคล ใบสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์มากเราจะต้องได้อาหารได้น้ำได้ดินนะคะเนาะ อันนี้ใบที่3ของเขา ใบแข็งนะคะเพื่อนๆใบจะแข็งถ้า สังเกตดูถ้าบอนสมบูรณ์เนี่ยใบเขาจะแข็งหน่อย ถ้าได้รับน้ำเพียงพอนะคะ ได้รับแสงน้ำแล้วก็ ดินปุ๋ย นะสี่ตัวนี้นะคะ มิ่งมงคลขอโทษนะคะม่วงมงคล ช่วงนี้ก็พอจะหาได้อยู่นะคะ เพราะว่าเป็นบอนหลักพันนะเพื่อนๆนะ ก็คงจะหาได้อยู่ถ้าใคร อยากได้ก็ลองไปหาตามร้านขายต้นไม้นะคะ ขายบอนเนาะ เพราะว่า ตอนนี้เกากระแสเป็นที่นิยมนะคะ แม่ค้าก็เยอะนะคะ คนขายก็เยอะแต่ว่าเราต้องดู ว่าเราจะเลือกเอาอะไรนะคะ แต่พี่กตรี เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าบอนน่ะสวยทุกสีนะคะ ไม่ว่าสีไหนนะ สวยทุกสีนะคะ สวยทุกสีแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองทุกสีนะคะ ตัวนี้ให้ดูหนึ่งตัวนะคะหนึ่งตัวก็คือ ม่วงมงคล